แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนวินาทีนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่ายินดีด้วยนะคะ เงินเข้าแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินตกเบิกผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน กรมบัญชีกลางจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ 10 เดือนรวมรับอยู่ที่ 500ถึง 1,000 บาท เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับกลุ่มนี้แล้วค่ะ ในวันที่ 3 กันยายน 2564 วันนี้นะคะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆในช่องเลยค่ะ เช็คตั้งแต่ตี 2เข้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะแอดนะคะ วันนี้ดีใจสุดๆ เดี๋ยวเราไปตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap วันนี้มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่ามีเงินเข้าแล้วค่ะ เช็คไปแล้วกดไปแล้วรับไปแล้ว 1,000 บาทเงินผู้สูงอายุขอบคุณมากนะคะแอดที่ให้ข้อมูลค่ะ และในส่วนของการจ่ายเงินวันนี้นะคะ กรมบัญชีกลางก็โอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงคุณผู้ชมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องบางท่านก็บอกว่าของคุณพ่อดิฉันเข้าแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะแอดยินดีที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารให้ตลอดนะคะสำหรับการจ่ายเงินมาตรการต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งวันนี้โอนตรงเข้าสวัสดิการแห่งรัฐให้กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ในส่วนของเชียงรายก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องว่าได้รับแล้ว 1,000 บาทเข้าแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็สามารถไปกดได้ที่ตู้ ATM นะ ถ้าใครไม่อยากไปกดวันนี้ก็สามารถสะสมใช้ได้ในบัตรนะคะ คุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะก็มีคุณผู้ชมขอบคุณเข้ามาในช่องว่าตอนนี้ไปกดมาแล้ว 500 บาทตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมา ใครที่ยังเงินไม่เข้าให้รอก่อนนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะทยอยโอนเรื่อยๆ คือโอนมาตั้งแต่ตี 2ตี 1ที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีการโอนเรื่อยๆให้กับผู้สูงอายุกว่า 4.7 ล้านคนในวันนี้นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่ติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดก็แจ้งแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องว่าขอบใจมากนะที่บอกข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ Esan Zap ยินดีที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารให้ค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องด้วย และขอยกตัวอย่างอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ แจ้งข้อมูลข่าวสารมาแล้วนะคะว่าเข้าแล้วค่ะของคุณยายกดมาแล้ว 1,000 บาทขอบคุณมากๆนะคะ เอาละค่ะวันนี้ต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีด้วยจริง ๆ ใครที่ได้รับเงินแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็ติดต่อหรือว่าบอกเข้ามาในช่องได้นะคะ จะได้หาวิธีแก้ไขแล้วก็วิธีช่องทางการติดต่อเพื่อจะได้รับการโอนเงินค่ะ ทั้งนี้ถ้าหากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของกรมบัญชีกลาง หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพิ่มเติมนะคะที่ call center กรมบัญชีกลางค่ะ 022706400 หรือว่าจะเป็นศูนย์บริการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ 021092345 ในวันเวลาราชการ ยินดีด้วยนะคะ เงินตกเบิกจ่ายแล้วสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จ่ายตามในส่วนของตารางการจ่ายมาอย่างต่อเนื่องค่ะ คลิปนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นกับทุกๆคน แต่ว่าลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและ